หลังคลอดแล้วผมร่วงหนักมากเกิดจากอะไรไปดูกัน รู้ไหมคะ ปกติผมคนเราเนี่ยหลุดร่วงประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เส้นต่อวันเลยนะ พอช่วงตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะสูงขึ้นค่ะทำให้เส้นผมแข็งแรง และก็หลุดร่วงน้อยกว่าปกติ แต่พอหลังคลอดนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะลดลงอย่างรวดเร็วเลยทำให้ผมเนี่ยหลุดร่วงประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เส้นต่อวันเลยนะ ผมร่วงค่ะ มักจะเกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม เดือนหลังจากคลอดไปแล้วนะคะ และก็มักจะอาการดีขึ้นประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีผมร่วงนะคะ นานเกิน หนึ่ง ปีเนี่ยก็คือควรจะไปพบแพทย์นะ เพราะว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้ เช่น มีการขาดธาตุเหล็ก หรือว่ามีเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์ผิดปกติ เราสามารถดูแลผมให้ดีขึ้นได้ ด้วยการตัดผมให้สั้นขึ้น หลีกเลี่ยงสารเคมี นวดศีรษะเป็นระยะระยะนะคะ หลีกเลี่ยงการหวีผมบ่อยๆ แล้วก็กินอาหารที่มีโปรตีน ธาตุเหล็ก แล้วก็สังกะสี
ถ้าอยากมีตัวช่วยเสริม หมอแนะนำ Yves Rocher Anti Hair Loss Hair Densifying Booster
ตัวเนี้ยแบรนด์อ่ะเขาทำ test ออกมาแล้ว โดยการให้อาสาสมัครอายุ ห้าสิบ ขึ้นไปถึง สามสิบสี่ คน ทดลองใช้ คำนวณออกมาแล้ว หลังใช้ สอง เดือนวันละครั้ง สามารถ boost ผมงอกขึ้นใหม่ถึง ห้าพัน เส้นเลยทีเดียว น่าสนใจมากๆ ผมร่วงไม่ได้แปลว่าผิดปกตินะคะ แค่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แล้วดูแลกันให้เหมาะสมก็พอค่ะ ชอบสาระดีๆ ก็กดติดตามหมอสูแก้วแก้วกันไว้นะคะ สนใจกดที่ตะกร้าได้เลย